สวัสดีครับ ผมอาจารย์โอ๊คโอภาสนะครับ โอภาสคเดชเพชรเกษมแปดหนึ่งนะครับนะก็ เป็นติวเตอร์นะครับ สอบนายสิบตำรวจนะครับนะ ก็รับติวทั้งสายปราบปราม สายอำนวยการ สายพิสูจน์หลักฐาน นะครับ กองร้อยน้ำหวาน สายพลล่มนะครับนะเปิดสอนมา ก็ปีนี้ก็ ติวนายสิบตำรวจเข้าสู่ปีที่ เจ็ดปีที่แปดแล้วนะครับนะ ก็มาเปิดที่เลขที่ ยี่สิบแปดทับสิบห้า นะครับ หมู่บ้านสิริอเวนิวเพชรเกษม แปดหนึ่ง หนองแขมกรุงเทพมหานครนะครับ ที่ติวเราก็จะเป็นออยู่ในหมู่บ้านนะครับสิริอเวนิวนะครับ แต่หมู่บ้านสิริอเวนิวนี้จะเป็นอาคารพาณิชย์นะครับ ที่ติดถนน กับซอยเพชรเกษม แปดหนึ่ง เลยนะครับนะ ก็หาไม่ยากนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับ ตลาดครอบครัวนะครับ อยู่ตรงข้ามร้านติดมันนะครับ แล้วก็ ที่ติวอาจารย์จะอยู่ติดถนนเลยนะครับนะ ก็หาไม่ยากนะครับ ท่านผู้ปกครองกับน้องๆนะครับ search ใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าโอภาสแปดหนึ่งนะครับนะหรือพิมพ์คำว่ากวดวิชาอาจารย์โอ๊คก็ได้นะครับนะ หรือพิมพ์คำว่าโรงเรียนกวดวิชาโอภาสก็ได้นะครับนะ ทีนี้น้องก็ถามมาว่าเอออาจารย์เปิดสอนวันไหนบ้างนะครับนะอาจารย์ก็เปิดสอนวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับ อาจารย์ก็สอนทางวิชาการนะครับ มีติวครบหกวิชาเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ คอมพิวเตอร์สารสนเทศ สังคมวัฒนธรรมอาเซียน กฎหมาย นะครับ แล้วก็วิชาภาษาไทยนะครับนะและส่วนตอนเย็นก็ จะมีพละให้ครบเลยนะครับ วันจันทร์เราก็มีวิ่งออกกำลังกายนะครับ อังคารก็วิ่งออกกำลังกาย วันพุธมีว่ายน้ำวันพฤหัสมีวิชาทหารนะครับ ก็เราจะเรียนเป็นคอร์สรายเดือนนะครับ ตอนนี้อาจารย์มีโปรโมชั่นนะครับ ลดพิเศษไปเลยนะครับนะลดให้ทุกคอร์ส สี่พัน บาทนะครับ ปกตินะครับ น้องเรียนแบบไปกลับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็จะเหลือแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับนะ ส่วนน้องที่เรียนแบบ ออยู่หอพักนะครับ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้ท่านผู้ปกครองนะครับ แล้วอยู่ในการดูแลของอาจารย์นะครับ ก็ปกติ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ลดให้ไปเลย สี่พัน บาท ก็จะเหลือชำระค่าเรียนแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแค่นั้นเองนะครับ การเรียนการสอนของเราเป็นอย่างไรนะครับ ก็ เรียนกันแบบ กลุ่มติวเล็กๆครับผมนะ ตอนนี้ ถามว่าน้องๆถามว่าอาจารย์สอนนักเรียนเยอะไหม ตอนนี้ ก็มีอยู่ประมาณหกคนเองนะครับนะ เป็นกลุ่มติวเล็กๆนะครับ ลูกศิษย์สามารถถามได้ตลอดนะครับ แล้วน้องถามมาว่า มีลูกลูกศิษย์อาจารย์มีผลงานบ้างไหมมีนะครับ ก็ล่าสุดนะครับที่ส่งไปสอบสายอำนวยการนะครับ ปีในเดือนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีผลงานนะครับ น้องผู้หญิงนะครับ สอบได้ที่สามของตำรวจพลร่มนะครับ แล้วก็มี น้องผู้หญิงนะครับ สอบได้ที่ สิบห้า ของกองร้อยน้ำหวานนะครับ แล้วก็มีน้องผู้ชายนะครับ สอบได้ที่ เจ็ดสิบสี่ ของสายพิสูจน์หลักฐานชายนะครับ แล้วก็จะมีน้องผู้หญิงอีกนะครับ ที่สอบได้ของสายอำนวยการนะครับ มีอยู่สองท่านนะครับ ได้ได้ได้น้องผู้หญิงอีกมาสองท่านนะครับ ที่สอบติดสายอำนวยการและได้ตัวจริงทั้งหมดนะครับนะอันนี้เป็นผลงานล่าสุดนะครับ ส่วนสายปราบปรามชายนะครับ อาจารย์ก็มีผลงานนะครับ ก็คือ เมื่อเดือนมีนา สองห้าหกห้า นะครับ ผลงานล่าสุด นะครับ เราได้มา แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับนะอันนี้เป็นผลงานภาพรวมเนาะทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันนะครับ ส่วนศิษย์ปัจจุบันที่เรียนอยู่นะครับ ก็ มีความตั้งใจเรียนมากนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็สอนเป็นแบบกันเองนะครับนะอาจารย์ก็จะมีรีวิวอยู่ในเพจของอาจารย์อยู่นะครับ น้องๆสามารถเข้าไปดูรีวิวในเพจได้นะครับนะ ก็มีรีวิวที่อาจารย์สัมภาษณ์ลูกศิษย์ไว้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ